เลยนะไม่ร้องไห้มารู้ไปแต่ว่า
ทำเสียงให้เข้ากับเนื้อหาหน่อย
ข้อสี่ พ่อยืนเคียงข้างคนยากคนจนเสมอ
โอ้ยซาบซึ้ง
คนจนอยู่ที่ไหน ท่านก็อยู่ที่นั่น
โอ้ยขนลุก
ท่านทำให้พวกเราจน <laughs> ขอโทษนะครับผมพูดเล่นนะ คนจนอยู่ไหนท่านอยู่นั่นถึงเคยรวยท่านไปอยู่กับจนทันที ท่านเดินบุกป่าฝ่าดง ไปเยี่ยมพวกเขาถึงบ้าน
โอ้ยปวดหัวข้างเดียวเลยจอมเอ้ย
เป็นพระราชาผู้อยู่ง่ายกินง่าย ไม่ยึดติดความหรูหรา เมื่อพ่อไปอยู่แล้ว
จะทำยังไง
เราอย่าหลงลืมปณิธานข้อนี้อย่าทอดทิ้งคนยากคนจน ข้าวเหลือเท่าไหร่วะตอนนี้
ไม่ทอดทิ้งคนยากคนจนแต่เราสไลด์ทักษิณออกไป
จงหยิบยื่นโอกาสให้ผู้ด้อยกว่า
30 บาทก็เลิกแม่ง
อย่าใช้ช่องว่างกฎหมายซ้ำเติมเอาเปรียบผู้อื่น โอ้มึงพูดถึงใครไม่รู้กูงง มึงพูดถึงทักษิณเหรอฮะโอ้ไม่ใช่
คือบ้ากันไปหมดแล้วที่คุณลุงบ้าเพราะไปติดเชื้อเข้ามาเนี่ยไปอ่านเนี่ยไปติดเชื้อบ้าเข้ามาเนี่ย
มึงพูดถึงใคร
งง
พูดถึงทักษิณหรือพูดถึงภูมิพล
งงงง
โลกมันกลับตาลปัตรกันหมดแล้วครับลุง
อยู่ง่ายกินง่าย
มันไม่รู้อะไรดีอะไรบ้าแล้วตอนเนี้ย
เท่าที่ผมรู้มานะองครักษ์บอกว่ากินข้าวมื้อหนึ่ง40 เมนู กินง่ายอยู่ กูกิน4 เมนูกูยังเลือกไม่ถูกกูกิน40
ไม่หรอกจะกินกี่เมนูยินดีถวายให้กินเลยนะ
โอ้ครับสบาย
ขออย่างเดียว อย่ามากวนตีนประชาธิปไตย
อย่าทอดทิ้งคนยากคนจน 15,000บอกว่าต้องชดใช้ว่าเหลือ 7,000 ไม่ต้องชดใช้ หยิบยื่นโอกาสทุกโอกาส30 บาทมึงยังยกเลิกเขาเลย
อ๋อเนี่ย แฟนเขาบอกว่าข้าวผัดจานเดียวนะที่เขาโฆษณาชวนเชื่อทรงเสวยข้าวผัดจานเดียวอ่ะ
ตอนนี้ขอโทษ
ข้าวผัดรถไฟบ้าง
อย่าว่าเขาผัดเลยอะไรมันก็กินไม่ได้เพราะมึงตายไปแล้วอันนี้ประหยัดที่สุด อันนี้นะครับข้อ5เนี่ยคุณจะซึ้งเลยทีนี้คุณเถียงไม่ได้เลยรับรอง
เอาว่ามาว่ามา ผมก็เริ่มบ้าตามลุงไปแล้วเนี่ยติดเชื้อกันมาเนี่ย
ข้อ 5
ยังบัตรจะไม่บ้าหรือบ้าบางที
โปรดไฟข้างหนึ่งอันนี้เป็นข้อเขียนของคุณพระสินอินทรวงศ์มีตัวตนจริงจังนะครับเป็นคนรักในหลวงมากเลย รักหลวงมากกว่าฟ้าชายอีก
แต่ที่รักในหลวงมากกว่าคือคุณลุงสนามหลวงนะรักในหลวงมากกว่า
ข้อ5 อันนี้คุณเถียงไม่ได้เลยถ้าเถียงได้นะผมให้รางวัลคุณ
ครับ
เป็นเสื้อดำ1ตัวเก่าๆ <laughs> ข้อ5ไม่มีท่าน เราจะมานั่งทะเลาะกันเหมือนในอดีตไม่ได้ ไอ้เสื้อดำนี่มัน <laughs> มันกระทืบคนไม่ใส่เสื้อดำ เพราะไม่มีใครที่จะมาห้ามเราได้ เหลืองแดงนี่ในหลวงเขาบอกว่าเนี่ย ไม่มีใครอีกแล้ว ที่เราจะเกรงใจ รับฟัง เหมือนที่เคยรับฟังท่าน แต่ทุกฝ่าย ไม่คิดถึงข้อนี้มาก ถ้าเราแต่ความคิดตนเป็นใหญ่ประเทศไทยที่เรารักย่อมตกอยู่ในภาวะอันตรายเมื่อพ่อไม่อยู่แล้ว จงรักกันและถนอมใจให้มากกว่าที่ผ่านมาใครไม่ใส่เสื้อดำกระทืบแม่งเลย <laughs> กูว่ามันยังไงวะฮะ ถ้าพ่อไม่อยู่แล้วเราจะทะเลาะกันใช่ทะเลาะเรื่องมึงเนี่ยแหละ <laughs> มึงอะไรทุกเทียมไหมไปรักพ่อใช่ไหมกูกระทืบเลย ห้ามจัดเทศ การเริ่มทุกอย่างห้ามหมด
ครับ
ห้ามทุกอย่าง ไม่ห้ามขอความร่วมมือห้ามจัดบันเทิงกูว่าอย่างไร
แต่งงานห้ามมีดนตรีโอ้สมอง
ขอความร่วมมือครับห้ามจัดบันเทิง
ซีกไหนชักคิดได้
มึงจะเศร้าไปถึงไหนวะ
บ้า
คือมันแปลกมาก ข้อ6นะครับอันนี้คือสิ่งที่พระเจ้าอยู่หัวทิ้งไว้
อะไรยังไม่หมดอีกเหรอ
10 ข้อ
ยังไม่หายบ้าอีกแล้วต้องถาม
คุณทนฟังถือว่าคุณนี่ลบหลู่พระเกียรติจริงๆ ผมกำลังทำให้คุณเนี่ยเข้าใจในหลวงมากขึ้นนะ
ผมกำลังจะซาบซึ้งอยู่นะครับ
สิ่งที่พ่อทิ้งไว้ ไม่ใช่เพียงอิฐหินปูนทราย แต่เป็นความช่วย <laughs> แต่เป็นความรู้ขั้นปรีชาญาณ
อืม
ปรีชาญาณนะ
ครับ
เราอาจรักษาร่างกายท่านไว้ไม่ได้ เพราะนั่นคือกฎธรรมชาติอันนี้เข้าข่ายหมิ่นแล้ว รักษาไม่ได้เพราะเป็นกฎธรรมชาติคือเกิดแก่เจ็บตายไอ้ที่ภูเก็ตโดนกระทืบ
อ้าวพูดแบบนี้ก็โดนดิ
โดนสิครับ
โดนโดนโดน
แล้วไม่ได้ เพราะเป็นกฎธรรมชาติหมิ่นชัดๆเลยเหรียญทองมึงได้เหยื่อแล้ว
พระองค์ทรงเป็นอมตะพระองค์ทรงไม่ตายเพราะฉะนั้นเกิดแก่เจ็บตายไม่ได้
เพราะเราสามารถ รักษาภูมิปัญญาของท่านไว้ได้ จงค้นคว้าข้อมูลทางเทคนิคต่างๆฝนเทียมเกิดได้อย่างไร มึงเอาน้ำแข็งแห้งไปโปรยไอ้ห่าถามทำไมวะ กังหันน้ำปัญญาคืออะไร ก็คือกังหันที่ไว้เฉยๆห้ามใช้เพราะมันเปลืองน้ำมัน <laughs> มันมีความน่าทึ่งยังไงในวิทยากรรม คือน่าทึ่งคือประดิษฐ์แล้วไม่มีใครใช้ <laughs> การปลูกโดยไม่พึ่งสารเคมีทำได้อย่างไร เขาก็ทำมาก่อนมันเกิดนะไอ้ห่ากู การพัฒนาที่รักษาน้ำท่วมพิหายเลย ชีวิตป่าเป็นยังไงไม่รู้ครับน้ำท่วมอยู่ดีครับ <laughs> ทำไมท่านไม่ทำน้นให้ปลูกพืชเชิงเดียว เขาก็คิดมาก่อนนะกูก็ไม่เข้าใจว่าในหลวงคิดตอนไหนวะ
แบบนี้ไม่ต้องมีรัฐบาลดีไหมฮะ
ทำไมท่านยังส่งเสริมให้ชาวบ้านรู้จักการห่มดิน
ให้ในหลวงบริหารไปคนเดียวเลย รัฐมนตรีก็ไม่ต้องมี
ท่านเคยสร้างรากฐานอันใด ไว้ในวงการเกษตรกรรมของชาติสิ่งเหล่านี้ควรสนับสนุนให้มีการร่ำเรียนเป็นระบบในโรงเรียนมหาลัย ถ้าเหรอทีนี้ภูมิปัญญาที่ท่านค้นคว้าหลายสิบปี จะไม่สูญหายไปจากสังคมไทยกูว่ามึงไปอยู่เกาหลีเหนือดีกว่า <laughs> เหมือนกันเดียเลย
เกาหลีเหนือสู้ไม่ได้นะเกาหลีเหนือสู้เราไม่ได้หรอก
มันอะไร ภูมิพลมันจะเก่งกว่าสภาวิจัย
ตอนนี้เรานำหน้าเกาหลีเหนือไปแล้ว พม่าเนี่ยล้าหลังไปเลย
กูถามที่มึงพูดแบบนี้ มึงแขในหลวงใช่ไหมวะ ไอ้ที่มึงยกแต่อย่างฝนหลวงเนี่ยเขาไม่มีใครเขาทำนะ กูถามประเทศไหนเขาทำ
ถ้าทำได้ก็ทำกันไปทั่วโลกแล้ว
อเมริกาคนคิดเขายังไม่ทำเลยครับ กังหันน้ำใช้พัฒนามึงพูดมึงไปดูที่
มันไม่คุ้ม แต่เขาทำเพื่อโชว์ไง
คุณไปดูที่สวนลุมพินีนะ
ทำเพื่อโฆษณา
ครับ
หน้าลุมพินีสถานที่มีรูปสุนทรภรณ์นะ
ทำเพื่อโอเวอร์โฆษณา
ที่สมัครชอบไปเต้นรำอ่ะ มีกังหันน้ำใช้มามันไม่เคยใช้เลยครับ ผมไม่ถามตะลุงทำไมไม่ใช้เปลืองน้ำมันชิบหายเลยแล้วก็น้ำเน่าเหมือนเดิม
เปิดน้ำมันไม่เป็นไรเขาผลิตน้ำมันจากน้ำทะเลได้แม่
คือขอโทษนะมึงตักน้ำขึ้นมานะมันใช้น้ำหนักเท่าไหร่ แล้วมันสัมผัส อากาศนิดเดียวเอง
ครับ
ไม่รู้มันโง่ขนาดนี้นะมึงยังเอามาพูดอีก7จากนี้ไป
ยังไม่หมดนะ
แต่มีคนอีกมาก
อีกกี่ข้อเนี่ย10 ข้อ
ที่ออกมาแสดงความเห็นที่แตกต่างอาจมีคนไม่เข้าใจท่านออกมาพูดในสิ่งที่เราไม่ชอบ จงใช้สิทธิ์อันนี้ผมเห็นด้วยนะครับเห็นด้วย
โอ้ยที่เราพูดเนี่ยเราเข้าใจท่านนะ
ไอ้เราพูดที่คุณไม่เข้าใจแต่ถ้ามีคนพูดแบบวงไฟเย็นสนามหลวงไอ้สหาย
รู้เลยว่าท่านทำเนี่ยมันจริงหรือปลอมยังไงเราเข้าใจท่าน ใช่เราเข้าใจท่าน
112 ยังบัตรศรัทธาเนี่ยนะ
อย่าว่าไม่เข้าใจ
ไอ้พวกนี้แสดงความเห็นแตกต่างไม่เข้าใจพระองค์
โอ้ยเข้าใจอย่างดีเลย
แต่เราใช้สติอดทนไม่โต้ตอบนะครับ ใครโต้ตอบผมนี่ถือว่าขัดนะในหลวงบอกอย่าโต้ตอบ นะ ไม่ได้ละหมาช่วยชีวิตพระเจ้าเสมอว่าไม่เคยมีเรื่องใดเกิดจากความรุนแรงและขัดด่าทอในหลวงสอนนะแต่แม่งยึดอำนาจทุกทีกูไม่รู้
ไม่กระ
6 ตุลามันก็ปลุกคนไปฆ่านักศึกษาใช่ไหม
ใช่กระทิงแดงนวพล
มึงบอกว่า อดทนอดทนมึงไปฆ่าเขาอดทน พฤษภา53มันก็ไปยิงหัวไอ้พวกใช้ sniper ยิงหัวใช่ไหม
ครับ
อดทนตรงไหนวะ
ชื่ออะไรทองทองอ่ะคนแรกเลยที่ตายเมื่อ10 เมษายนน่ะ
ครับ
สมองหายไปเลยอ่ะ
ครับ
ทำได้ไง
อันนี้ฝีมือในหลวงความอดทนถ้ามันไม่อดทนมันยิงหมดหัวเลย
แม่
พ่อคือครูผู้ยิ่งใหญ่ ที่สอนด้วยชีวิต
อันนี้เขาบอกว่า พวกมึงพูดภาษาไทยทำขอวยอะไร
และการกระทำ ชีวิตคือธรรมะและธรรมะก็คือชีวิต
นะลุง
ฮะ
เขาบอกถ้าลุงพูดแบบเนี้ยพูดภาษาไทยไปทำไมเนี่ย
ภาษาไทยอ่ะแล้วทำไม กูพูดมาก่อนในหลวงเกิดเองนะ กูไม่เข้าใจคือมาพูดแข่งกันเมื่อไหร่ในหลวง มึงพูดรู้เรื่องกว่ากูว่ะถ้าพูดเรื่องนะกูยอมเลย ผมพูดตรงไปตรงมาครับ ผมไม่ได้ก็เดะ การเลือกตั้งพรรคเดียวไม่ใช่เป็นประชา ก็มึงไม่ลงไอ้ส้นตีนมึงไม่ลงเลือกตั้งจะเป็นยังไงก็มึงแพ้ไม่เป็นใช่ไหม
ครับ
มึงพูด บ้านเมืองเรามีทั้งคนดีและคนไม่ดีที่สำคัญคือ พวกกูดีหมดมึงพูดเอาแต่ได้ ใครบอกว่ามึงคนดี
ครับ
ก็บอกแล้วว่าไม่มีมิเตอร์วัด
คนดีมีข้ออ้างเดียวครับ คือคนที่ทำอะไรไม่เป็นแล้วมันก็อ้างมันเป็นคนดีจริงไหมถ้ามึงทำอะไรเป็นมึงไม่ต้องอ้างหรอก
ครับ
ถ้ามึงเก่งนะมึงก็ทำงานนั้นไปถ้ามึงทำไม่เป็นแล้วมึงยังทำ ที่ผมทำเพราะผมเป็นคนดีคนดีเขาไม่ทำหรอกเพราะมันทำให้คนอื่นชิบหายเข้าใจไหมแปลก เขาบอกว่านะในหลวงเนี่ยเป็นผู้ยิ่งใหญ่สอนด้วยชีวิตการกระทำชีวิตคือธรรมะเห็นด้วยครับคุณบอกปกครองเป็นโดยธรรมผมเห็นตลอดครับว่าคุณทำรัฐประหารมาตลอด
ต่อไปแชร์ต่อไป
คุณสอนคนด้วยธรรมะแล้วผมถามเขียนที่ไงวะ มึงสอนคนด้วยธรรมะนี่นะฮะ
ธรรมะข้อไหนเนี่ย
ไม่รู้ข้อไหนแล้วจะปกครองแผ่นดินโดยธรรมไงแล้วผมโอนแล้วรัฐประหารใครไปพูดตามติดคุกหมดเลย
อัตตาหิอัตโนนาโถ แปลว่า
ผมเป็นคนแรกๆที่คิดคำนี้นะครับรัฐประหารโดยธรรมแล้ววันรัฐประหารคนไปพูดต่อจากผมติดคุกทุกคนเลยยกเว้นผม เพราะผมหนี
อัตตาหิอัตโนนาโถแปลว่าเราจะปกครองโดยทำรัฐประหาร เอ๊ะผมสภาพผมมันเพี้ยนๆนะผมเด็กวัด
คือคุณบอกว่าชีวิตคือธรรมะเนี่ย
ไม่ใช่มาหา
คุณพูดถึงชีวิตคือการปฏิบัติใช่ไหม
ครับ
ข้อ10ข้อสุดท้ายนะครับโชคดีมาถึงเรื่องทีเว้ย
บอกไอ้เนี่ยพวกลูกกำพร้าขาดพ่อน่ะคลั่ง กำลังคลั่ง
แม้วันนี้ พ่อจะไม่อยู่ แต่ขอให้ชาวไทยจงวางใจว่า สถานที่ท่านเดินทางไปนั้น น่าอยู่และงดงามกว่าหลายเท่า
สวัสดีครับคุณพิจิน่ายังครับสวัสดีครับ
ขอให้เราไว้ใจนะครับสถานที่ภูมิพลเดินทางหลังจากตายนี่นะ
ครับ
น่าอยู่งดงามกว่านี้หลายเท่ามึงก็ไปดิจะมาเขียนทำส้นตีนอะไร กูงงจริงๆนะแล้วมึงอยู่ทำหาอะไรว่าไปให้หมดไอ้เหรียญทองเหรียญเงินเหรียญหาเลยไอ้วัดศิลป์นี่ที่เขียนด้วย ท่านคือพระโพธิสัตว์
บ้า
ผู้ผ่านมาสร้างแสงสว่าง แห่งเผด็จการ การเกิดของท่านในชาตินี้เป็นการเกิดที่สมศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์
โพธิสัตว์คือเป็นการเกิดก่อนที่จะได้เป็นพุทธเจ้า
ใช่
ครับผม
500 ชาติ
ครับ
อันนี้เป็นชาติที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยที่ตายไปเนี่ย ชาติที่300 กว่าแล้วไม่เกิดอีกหลายชาติอีก100 ชาติ
และเราทั้งหลาย ควรภูมิใจไปกับท่าน ท่านคงไม่อยากให้เราคนไทยถูกทับถมด้วยทะเลแห่งความเศร้า อย่าทิ้งหน้าที่อย่าทิ้งการงาน และสิ่งต่างๆที่รับผิดชอบอยู่
ไม่ได้ทิ้งแล้วกูตกงาน
จงตั้ง
มึงจะแดกเศรษฐกิจมันแย่เพราะมึงรัฐประหารเนี่ย
คุณก็รอไปหน่อย ไว้ทุกแค่ปีเดียวเอง อีกหน่อยมันก็จะ ไม่อยู่แล้ว
นักดนตรีแม่งตกงานหมดตอนเนี้ย ไอ้เพื่อนผมเก่าๆผมอะไรไอ้เหี้ยตอนนั้นหน้า
นี่นะ คือมันเขียนแล้วมันแปลกผมจะแจ้งความจับไปคนเนี้ย
ครับ
ไอ้คนเขียนน่ะ
จงตั้งสติให้มั่น เป็นกำลังสมาธิเป็นความสว่างเบิกบานเพื่อน้อมนำส่งท่านสู่สวรรคาเลยแสดงว่าไม่แน่ใจแต่ไปส่งแต่ขี้มึงบอกว่าสถานที่ท่านไปดีใช่ไหม มึงบอกว่าตั้งสติ ตั้งสมาธิ เป็นความเบิกบานน้อมนำท่านสู่สวรรคาลัย คาที่หรือคาลัยวะด้วยหัวใจแห่งความรักของเราได้ทุกคน เขียนด้วยความรักสำนึกและบูชาบ้าบอใครอยากพูดคุยกับผมพระศิลป์อินทวงศ์ผมไม่ได้เคยติดตามคุณนะแต่ว่าเสื้อเหลืองเขาส่งมาให้เยอะ
ครับ
เนี่ยคุณพระสินเนี่ย หมิ่นพระองค์นะคือราชบัณฑิตสถานบอกว่า เสด็จสู่สวรรคาลัยใช้ได้แต่ใช้คำว่าส่งไม่ได้เพราะว่าพระองค์มีบุญพอ
ครับ โอ้โห
พวกมึงไม่ต้องส่งพระองค์
ครับ
พระองค์ไปสวรรค์เองได้
อย่างนั้นใช้คำว่าถีบแล้วกัน
มีค่ารถพอ
เปลี่ยนคำว่าเป็นถีบได้ไหมครับ ไม่ส่งจะถีบเท่า มึงจะไปส่งยังไงเขามีค่ารถเมล์
ราชบัณฑิตยสถาน บอกเนี่ยบอกห้ามใช้คำว่าส่งเสด็จ
ครับ ครับ
ส่งไม่ได้
เพราะว่าเสด็จเองได้ไม่ต้องส่ง
เดี๋ยวผมขอเตือนนะครับบรรดาท่านที่จงรักภักดีทั้งหลายแหล่
มีนำขบวนด้วย
สู่สวรรค์ค่ะ
ระวังนะ มันมีคนที่ละเอียดแต่คน112นี่เขาอาจจะกระทืบคุณนะครับว่าคุณบอกส่งในหลวงเขามีค่ารถนะครับไม่ต้องส่งเขาไปเอง ห้ามส่งนะ
เห็นไหมเวลาเราส่งลูกขึ้นรถนะส่งค่ารถให้ลูกนะ
ครับ
ในหลวงเขาไปเอง
ห้ามส่งเป็นการลบหลู่พระเกียรติ
เอ๊ะแต่เขาว่าคนตายเอาเงินติดตัวไปไม่ได้นะ
บาทเดียวครับ
บาทเดียวอยู่ในปาก
อยู่ในปาก
แล้วค่ารถมันเท่าไหร่คุณ <laughs>
อยู่ในปากเนี่ยสับเปลือล้วงเข้าไป